มันจะมีวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว และเราต้องทิ้งทุกอย่าง ทั้งญาติพี่น้อง ข้าวของ สมบัติเงินทอง ทรัพย์สินสลิงคารต่างๆ ต้องทิ้งหมด นั่นคือทุกคนต้องเดินไปสู่ความแตกสลาย แต่ตอนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ มันก็ยังไม่สายเกินไป เราจะหาประโยชน์อะไรได้กับลมหายใจที่ยังเหลืออยู่นี้ ความหมายก็คือ คือก่อนที่เราจะตายนั้น เราคิดที่จะแก้ไขมันหรือยัง หรือจะให้มันฝังลากลึกลงไปอย่างนี้ ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ยอมจนตรอกจนมุม กับเรื่องของความตาย ทุกคนในสมัยไหนก็ตาม ตั้งแต่สมัยพุทธกาลหรือสมัยดึกดำบรรพ์ แม้จนถึงปัจจุบันนี้ ทุกชีวิต